สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า กระผมนายมงคลอยู่โตเป็นผู้รายงานข่าวครับ วันนี้จะได้นำข่าวสาระดีๆ มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องเราชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบกันนะครับ สำหรับข่าวที่ 1 ในวันนี้นะครับ โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่ 1/2565 เพื่อรายงานความก้าวหน้าในการจัดการศึกษา และขออนุมัติใช้เงินโรงเรียน ในการปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน และปรับภูมิทัศน์ เทคอนกรีตในโรงเรียนเพื่อความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียน ที่โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นายภาสกรปิ่นชัชวาลผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งประกอบด้วย นายอุดม ชัยชนะพานิช ประธานกรรมการสถานศึกษา พระครูวรธรรมมานุกิจ ผู้แทนพระภิกษุสงฆ์ นายสมชัยอินปุระ ผู้ทรงคุณวุฒิ นายนิติธรเดชลังสฤษดิ์ผู้ทรงคุณวุฒิ นายวิทยวัฒน์เสาสิริ ผู้แทนองค์กรชุมชน นายประดิษฐ์โพทอง ผู้แทนผู้ปกครอง พร้อมด้วยคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยนายภาสกรปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่เลขาการประชุม ได้แจ้งในที่ประชุมให้ทราบว่าในวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2565 ในเวลา 9:00 น. ณ โดมอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงขอเรียนเชิญคณะกรรมการสถานศึกษาเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นเป็นการประชุมในวาระต่างๆ เช่น การรายงานความคืบหน้าในการจัดการศึกษาของกลุ่มงานต่างๆ เช่น กลุ่มงานวิชาการ ได้รายงานถึงการจัดการเรียนการสอนในช่วงการระบาดของโควิด -19 ซึ่งทางโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และในปีการศึกษา 2565 ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์แบบเต็มรูปแบบ ภายใต้มาตรการการควบคุมดูแลด้านความปลอดภัยของนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา รวมถึงการดำเนินการมาตรการที่สบค กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงศึกษาธิการกำหนดอย่างเคร่งครัด กลุ่มงานกิจกรรมนักเรียนได้รายงานจำนวนบุคลากรในโรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งประกอบด้วยคณะผู้บริหาร 3 คน ครูประจำการ 69 คน ครูจ้างสอน 9 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 2 คน นักการภารโรง 1 คน แม่บ้าน 2 คน และในปีการศึกษา 2565 ทางเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เพิ่มบุคลากรครูให้แก่โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีอีก 2 คน โดยในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี มีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งสิ้น 1,419 คน จากนั้นคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมกันพิจารณาขออนุมัติใช้เงินโรงเรียนในบัญชีรายได้สะสม เพื่อจัดซื้อเครื่องปรับอากาศ ติดตั้งภายในอาคารหอประชุม และการพิจารณาขออนุมัติใช้เงินโรงเรียนในบัญชีสะสม เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำนักเรียนที่ชำรุด ซ่อมแซมปรับปรุงพื้นห้องเรียน และปรับปรุงภูมิทัศน์ เทพื้นคอนกรีต ในโรงเรียนเพื่อความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียน ซึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็อนุมัติในเรื่องดังกล่าว เพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์แก่นักเรียน
บุรีนะครับ โดยท่าน นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับ แล้วก็สภาสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ผู้บริหารเทศบาลต่างๆนะครับ แล้วก็จากทางคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ จึงทำให้ โรงเรียนเทศบาล4เนี่ยได้รับการพัฒนาทั้ง อาคารสถานที่นะครับ คุณภาพของบุคลากรครูนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียนต่างๆนะครับ ก็จนเป็นที่ ยอม
สำหรับข่าวที่ 2 ในวันนี้นะครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี จัดครูเวร อาสาจราจร และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ดูแลและอำนวยความสะดวกให้นักเรียนในการข้ามถนนในช่วงเช้าและช่วงเย็น หวังรถเกิดอุบัติเหตุ รวมทั้งการป้องกันการเกิดอาชญากรรมรูปแบบต่างๆ ที่เป็นอันตรายแก่นักเรียน หลังจากที่มีข่าวเกิดอุบัติเหตุด้านหน้าโรงเรียนอยู่บ่อยครั้ง รวมทั้งล่าสุดมีข่าวอาชญากรรมแก่นักเรียน นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ให้ความห่วงใยในเรื่องดังกล่าว จึงได้สั่งการให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดครูเวรร่วมกับอาสาจราจร เจ้าหน้าที่ตำรวจ ร่วมกันดูแลและอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียน ในการข้ามถนน หน้าโรงเรียน และเฝ้าระวังการก่ออาชญากรรมรูปแบบต่างๆ โดยทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวว่าหลังจากที่ได้รับนโยบายจากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียนในการข้ามถนน ทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดครูเวรอาสาจราจร ซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ผ่านการอบรมมาแล้ว ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการดูแลและอำนวยความสะดวกให้นักเรียนในการข้ามถนนเพื่อลดอุบัติเหตุ โดยการโบกธงแดง เพื่อให้รถหยุดก่อนที่จะให้นักเรียนนั้นได้ข้ามทางม้าลาย ส่วนผู้ปกครองนักเรียนที่นำรถจักรยานยนต์มาส่ง ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมสถานที่จอดรับส่งนักเรียนไว้เป็นที่เรียบร้อย และเป็นอย่างดี พร้อมจัดคณะครูในการอำนวยความสะดวก โดยนางสาวสิริพรกองแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า บริเวณหน้าโรงเรียนถือเป็นจุดเสี่ยงอีกแห่งหนึ่ง ทางโรงเรียนจึงได้มีมาตรการการปรับปรุงให้มีความปลอดภัย โดยเฉพาะทางม้าลาย และป้ายบอกว่าด้านหน้าโรงเรียน เพื่อเตือนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนลดความเร็วลงก่อนจะถึงพื้นที่บริเวณหน้าโรงเรียน โดยทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้มีการทาสีทางม้าลาย ให้ชัดเจนและเห็นเด่นชัด และได้มีการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ คอยอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียน และผู้ปกครองในการรับส่งนักเรียนอีกด้วย ด้านผู้ใช้รถใช้ถนน ขอให้ขับรถกันแบบระมัดระวัง โดยเฉพาะบริเวณหน้าโรงเรียน ให้ชะลอความเร็ว รวมถึงการรักษากฎจราจรอย่างเคร่งครัด ทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จะมีการรณรงค์ให้ความรู้แก่นักเรียนควบคู่กันไป โดยซึ่งจะช่วยผลักดันให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมีระเบียบวินัย เคารพกฎจราจร และทำให้เกิดความปลอดภัยในระยะยาว โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ให้ความใส่ใจและห่วงใยเป็นพิเศษ ต้องเลือกอุดช่องว่างในการก่อเหตุ ไม่ให้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามข่าว เกิดกับนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี โดยส่วนของเทศบาลเมืองลพบุรีจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานเทศกิจ เทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับครูเวรและประสานงานขอกำลังเจ้าหน้าที่จัดกำลังดูแลในช่วงเช้าและช่วงเลิกเรียน เพื่อให้นักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สำหรับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า สำหรับวันนี้ ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ